นะครับเอาละครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับกลับมาพบกับเราอีกแล้วนะครับรายการ Meenlimete นั่นเองนะครับอ่ะต่อจากเมื่อวานนะครับทีแรกทีแรกนะครับผมคิดว่าไฟล์วิดีโอมันจะเรียบร้อยแล้วจริงๆอ่ะผมก็อัด mission ที่สองต่อเลยนะตอนที่ผมเบรกเอาไว้แต่ผมไปดูตอนไฟล์มันขึ้นไฟล์เสียครับทุกท่านโอ้ยปวดหัวนะครับพอขึ้นไฟล์เสียแล้วไงฮะก็ไฟล์ mission สองก็บินไปเลย นะครับคือผมจบด่านแรกนะครับจำได้ไหมหกนาทีคลิปแรกของเรานะครับก็จบด่านแรก <laughs> จบด่านแรกแค่นั้นแหละแต่จริงๆแล้วผมอัด mission สองมาถึงด่านที่เก้าเว้ยแล้วไฟล์เสียแล้วกู้ขึ้นได้แค่นั้น นะครับ น้ำตาจะไหล <laughs> เอามาต่อเลยนะครับเพื่อเพื่อทุกท่านแน่ใจผมจะโชว์ให้ดูเลยนะนี่ผมไม่ได้เปลี่ยนอาวุธไม่ได้เปลี่ยนเซตอะไรเลยนะเราจะเล่นด่านที่สองกันต่อเลยน้ำตาจะไหล <laughs> มาเราก็ต่อ part ที่สองนะวันนี้เป็น mission ที่สองนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อ part เป็น mission แล้วกันเนาะจะได้อ่านกันง่ายๆนะครับผมมาลุยเลย นะครับทุกคนใครชอบกดไลค์นะจะเป็นกำลังใจอีกครั้งนะขออภัยด้วยนะครับถ้าสมมติว่ามีเสียงกวนในไมค์เพราะไมค์ผมมันเป็นไมค์หูฟังนะครับผมขออนุญาตด้วยนะฮะมา มาครับเรามาเริ่มการต่อสู้นี้ ไปเลยฟันชงเชงชงเชงนะฮะป้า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 นะฮะ ทุกท่านคิดว่าไงครับสำหรับการที่ผมเล่นเกมแบบนี้ทุกท่านชอบไหมครับผม หากใครชอบหรือไม่ชอบสามารถพูดติมาได้ในคอมเมนต์นะครับพิมพ์มาได้คอมเมนต์มาได้ผมไม่ว่านะครับ ปึ๊บ นะครับอย่าลืมนะเกมนี้ต้องมีการหลบหลีกหลบหลีกนะฮะหลบหลีกด้วยเอ้ย มือไปโดนอีกแล้ว <laughs> ถ้ามือไปโดน ulti มันจะง่ายไปมาก <laughs> ดู skill กันดีกว่าฮะ skill ผมเกี่ยวกันตรงกลางเลยแล้วกันนะครับผม จะค่อยๆไปด้วยกันนะ จะมากดไลค์รัวๆเลยนะ ผมกดไลค์ damage ผมจะแรงขึ้น <laughs> ระบบอะไรวะนะ ฮึบ อืมอย่างเก่งเฮ้ยนี่ หลบอย่างเทพ อืมฟันเข้าไปฮะ สำหรับยอดวิวคลิปแรกขอบคุณสำหรับทุกยอดวิวที่เข้ามาดูนะครับ เอา self healing ไปเลย นะครับผม มาเรามา stage ที่สาม Lucky Cat เพิ่ม max เลือดครับเพราะเลือดเราเต็มอยู่แล้ว ได้อะไรเป็นป๋องโคล่าดื่มแล้วมีพลังนะกินแล้วมีพลัง มาดิครับมาสิครับป้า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 เฮิบ เฮิบ ห้าไม่ได้กินหรอครับไม่ได้กินไม่ได้กินนะครับ เฮ้ยเฮ้ยนี่ <laughs> คิดว่าจะโจมตีฉันได้ยังไงล่ะอย่างเร็วอีกล้านปี นะ นี่เราเคลียร์เตะที่สามแล้วนะฮะเฮ้ย นี่ครับอันขวาเป็น skill ที่ดีมากๆนะครับสามารถช่วยได้หนึ่งครั้งคือเราตายแล้วเกิดใหม่ได้นั่นเองนะครับเอามาเลย นะครับผม อันนี้ ช็อตนี้เขาให้ลองนะครับ เป็นตัวชุดนี้ เซตนี้ ดาบนี้นะครับผม นะครับ ซึ่งมีความโหดอย่างมากดูนะฮะ มันดูดูดูเธอฟัน อุ๊ย ดูฟันดิ เห็นไหมฮะ คืออลังการล้านแปดมาก โจมตีแล้ว คือการฟันครั้งหนึ่งเนี่ยมัน มันเลยดูแรงมากเลยนะ คือมัน พอมันเป็นออร่าสีแดง <laughs> มัน มันดูแรงอะ damage ทีสามร้อยอะ แรงเยอะเลยนะ บอกตรง นะฮะ costume นี้อย่างสวย เออ แล้วทำไมมันเปลี่ยนชุดได้ แต่ทำไมตอนที่เราไอ้นี่มันเปลี่ยนชุดไม่ได้ เลือกทางซ้ายแล้วกันเป็น Lightning เนาะ เหมียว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 ให้อะไรพี่เหมียวเหมียว เหมียวเหมียวเขาจะให้อะไรเรานะ มาดูกัน โอ้โห ตังห้าร้อยเก้าสิบ สองจุดสาม เค ก็ได้ ตัว เค อะเยอะแยะ <laughs> มา เฮ้ย พี่บึก นี่เหมือนเก่งอะพี่บึก พี่บึก เก่งขนาดนั้นเหรอครับ เก่งเหรอครับ เก่งนี่สายฟ้าฟ้า มาดิครับ พุ่งมาเลย ใครกลัว จังหวะนี้ปาดเข้าไปที่ด้านหลังครับ ตัดเข้าไปที่ท้ายทอย ลอยกลางอากาศ ป้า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 เรียบร้อย เคลียร์ นะครับ เอา rotating blade สิครับ รออะไร อันนี้อะไรครับ attack blessing เพิ่ม attack all damage บวกยี่สิบ รับมาเลย ไม่มีการให้อะไรทั้งสิ้น ไม่ ไม่มีเสียอะไรทั้งสิ้นนะ กินไก่ กินไก่อร่อย นะครับ ฮึบ อื้อหือ คิดว่าสายตาไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอฮะ คิดว่าสายตาผมจะไม่ดีเหรอครับ นายพลาดแล้วนะ <laughs> แกฆ่าฉันไม่ได้หรอก ถ้าแกไม่ใช่บอสแกก็เก่งไม่พอ <laughs> แต่แรกๆคงง่ายๆอยู่แล้วนะ เกมนี้เล่นเพลินๆดีนะครับ ทุกท่าน ท่านเบื่อไหมเนี่ย <laughs> อุ้ย ทุกท่านเบื่อหรือเปล่าครับ ที่ที่เข้ามาดูกัน <laughs> ผมกลัวทุกท่านจะเบื่อ แต่ว่าผมเกมนี้เล่นเพลินๆดีนะฮะ ท่านสามารถหาโหลดมาเล่นได้นะครับ สนุกดีนะครับ เกมเกมนี้ เอ่อ อันซ้าย การโจมตีที่สามจะปล่อย Maniac Blade น่าจะเป็นคลื่นดาบนะดูจากภาพ ไม่เห็นปล่อยเลย อ๋อ หรือว่าต้องโจมตีกัน เฮ้ย อุ้ย แอคไว้ แอคไปตอนต้นเยอะ หลังๆมาเริ่มพลาด <laughs> อ๋อ จะเป็นคลื่นดาบเมื่อกี้ เรียบร้อย คุณท่านจะเบื่อจังเลยอ่ะ พยายามแอคทีฟสุดๆแล้วกันนะครับ ป้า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  ฟาดเข้าไป ฟาดเข้าไป อือ อือ พวกแกน่ะไม่คณามือฉันหรอก แต่พวกแกแค่คณะ มุกอะไร <laughs> นายเล่นมุกอะไรน่ะ เจ้าของช่องนายเล่นมุกอะไร <laughs> คนดูถาม นี่นายเล่นมุกอะไรของนาย <laughs> ประมาณ โอ้ น่องไก่ เลือดเต็ม เอาน่องไก่ให้จ้างเลยนะครับ มันต้องมีจังหวะที่เอาน่องไก่ ไม่ให้น่องไก่เวลาเลือดน้อยแน่ๆนะ ป้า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 ไฟล์เสียไหมเนี่ยยังไม่ยังไม่บินใช่ไหม <laughs> อย่าบินเลยขอร้อง เมื่อวานผมอัดไปสี่รอบอะ <laughs> กูจะได้คลิปแรกปวดหัวเลยฮะ คือจู่ๆไฟล์มันก็มันหยุดอัดเองแล้วผมก็ไม่มีไฟล์ให้ท่านผู้ชมดูเซ็งเลยนะฮะ นั่งอัดตั้งนาน นะครับคือคลิปมันอาจจะไม่นานนะครับจริงๆผมอัดไปสี่รอบนั่นนะมันกินเวลามากกว่าครึ่งชั่วโมงอีกครับ พออัดเสร็จแล้วปุ๊บเอ้ามาดูเอ้าไฟล์ไม่ครบเอ้าอัดใหม่ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ movement speed สิครับรออะไร เครื่องแรงอันไหนนะ อันไหนเฮ้ยไอ้นี่แรงไอ้นี่เครื่องแรงจริง คิดว่าเครื่องแรงอ่ะเครื่องแรงอ่ะฮะเครื่องแรงอ่ะนี่สเต็ปกดมั่ว พุ่งมาดิครับ นี่จริงเข้ามาเลยคัดแต่คุย <laughs> ปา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  โจมตีจู่โจมจู่โจมจู่โจมปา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  เอาล่ะเรามา stage ที่เก้านะครับทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วกันจะพบกับบอสนะครับเอา อันนี้เลยอัปเกรด Rotating Blade นะครับทุกท่านกดไลค์เป็นกำลังใจกด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับผมจะได้ชนะบอสแน่นอนนะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเรามาแปลเนื้อเรื่องกันดีกว่านะครับเข้าสู่ช่วงแปลเนื้อเรื่องกับคนอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกนะครับ ซันนี่เขาถามว่า เอ้าแล้วไอ้อ้วนนั่นน่ะไปไหนอ่าคือจากตอนความเดิมตอนที่แล้วนะครับจะมีเราเจอกับตัวละคร อ่าโกแฮนะครับแล้วเราก็เลย ได้เบาะแสว่าหัวหน้าพวกมันอีกทีนึงจะเป็นคนอ้วนๆแล้วก็มีรอยสักที่แขนนะครับผม นายเอกเราก็เลยถามว่าเอ้าไอ้อ้วนนั่นไปไหนล่ะ คุณต้องพากย์เสียงเป็นไอ้นิดนึงว่ะ ทำทำไง <laughs> Lord Redhead นะไอ้นั่น Lord Goldhair ไอ้ Lord Redhead หัวแดงเดี๋ยวหัวร้อนแน่ๆ Shut up เอ่อ หุบปากไว้ซะนี่แกจัดการพี่ฉันไปแล้วไงล่ะน่าจะเป็นพี่หรือว่าน้องน่าจะจะแกจัดการน้องฉันไปแล้วไงล่ะน่าจะเป็นน้องนะครับ <laughs> เออ เฮ้อ แกนะอย่างน้อยก็เออน่าจะชื่อว่า Redhead นะคือเราจะเดาได้นะฮะ <laughs> ใช่แล้วแหละ ลองลิ้มรสพลังของฉันหน่อยเป็นไงล่ะโฮ่มันจะโฮ่ทำไม อันนี้คือโฮ่อะ มาเดี๋ยวจะลิ้มให้ดูเลยลิ้มลองพลังของกูอะนะ เฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเขามีคอมโบอ่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ชมกดไลค์นะฮะ กดไลค์แล้วผมจะหลบได้เห็นไหมครับท่านผู้ชมกดไลค์เมื่อกี้ผมหลบได้ฮะ หูยอะไรหูยอะไร ฮะ นี่เหมือนเก่งนะครับ หูยอะไรอุ้ยอุ้ย มีคอมโบโหดแล้วครับฉันจะปิดฉากแกด้วยท่าพิเศษ รู้จักอนิเมะ move ไหม ท่าเนี้ยอนิเมะ move ชัดๆชงเชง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 พิฆาตนี่ตั้งชื่อท่าให้ <laughs> ในเกมมีชื่อท่าอย่างเท่ตั้งชื่อท่าเป็นชงเชงชงเชงชงเชงพิฆาตจำไว้นะชื่อท่านี้ <laughs> ถ้าคนถ้าคนอ่าถ้าคนเจ้าของช่องลืมก็ขออภัยนะครับอาจจะเปลี่ยนชื่อท่าในทุกๆคลิป นะครับผม มาเราก็ผ่านด่าน mission ที่สองกันแล้วนะครับผม มาเรามารับของรางวัล ผมยังไม่ได้รับเลยนะตั้งแต่เมื่อวานที่ทำการ เอ่อ ที่ทำการอัดเอาไว้นะครับ มาเรามารับรางวัลกัน Fish Chapter หนึ่ง อ่า สุดยอดนะครับ ผมก็รับรางวัลมาเท่านี้ อ่ะ โอเคครับผม อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาต ดูไปอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วกันเนาะ แต่ว่าขอยังไม่อัดเพิ่มนะครับ ผมกลัวเรื่องไฟล์จะเสีย ผมขอดูก่อนว่าไฟล์ผมเสียเนื่องจากอะไรเนาะ โอเค เมื่อวานคลิปถัดไปไม่ได้กล่าวปิดต้องขออภัยนะครับ งั้นวันนี้นะครับ คลิป สิบ นาทีพอดีนะครับผม ช่วงประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาต่อกันที่ mission ที่สามนะครับ วันนี้ถ้าคลิปสั้นไปขออภัยด้วยนะครับ ผมกำลังกังวลเรื่องว่าไฟล์จะเสียหรือเปล่า นะครับผม ฉะนั้นวันนี้นะครับ อ่า ผมก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ถ้า <laughs> ไม่มีอะไรแล้ว ก็ นะครับผม แหม การอัดคลิปแรกๆก็จะเป็นแบบนี้แหละฮะ <laughs> นะครับ ครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบรายการต่อเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่เข้ามารับชมแล้วชื่นชอบนะครับ ก็กดไลค์ กด Subscribe ผมให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ผมเป็นกำลังใจในการทำคลิป และเป็นกำลังใจในการกดหลบ แล้วก็ตีบอสให้ผ่านด้วยนะครับ เพราะหลังๆผมสังเกตเห็นว่า power มันมากขึ้นไง เนี่ยเห็นไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ห้าสิบ ร้อย ร้อยห้าสิบ แล้วก็อันต่อไปมันต้องสองร้อยแน่ๆนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวพัดหน้าเรามาต่อ mission ที่สามนะครับผม อ่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับทุกท่าน บ๊ายบายครับ